เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าคู่ใหญ่ๆพลิกกันไปหลายคู่ครับสำหรับลิเวอร์พูลสุดท้ายก็ชนะไปครับสำหรับวันนี้ครับมีฟุตบอลมาฝากสองคู่อย่างเช่นเคยครับแต่ที่แน่ๆครับในโกดังฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าจังหนับกันไปเต็มกระบุงกันไปครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการหรือบอลใส่เดี่ยวครับในโกดังฟุตบอลเราบวกกันยับครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเวลาตีสามครับหยิบยกคู่ในทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของอาร์เซนอลครับและต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมาถ้าย้อนกลับไปปี สองพันเจ็ด ครับอาร์เซนอลชนะในทางด้านของอินเตอร์มิลานไปสองประตูต่อหนึ่งครับและย้อนกลับไปปี สองพันสาม เนี่ยนะครับอินเตอร์มิลานก็พ่ายให้กับอาร์เซนอลอีกครับห้าประตูต่อหนึ่งครับผลงานครับต้องบอกได้เลยว่าห้านัดหลังสุดทุกรายการสำหรับในทางด้านของอินเตอร์มิลานครับถือว่าทำได้ดีครับเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมครับชนะโรม่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะยังบอย หนึ่งศูนย์ ชนะเอมโปลี สามศูนย์ ชนะเวเนเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและก็หลุดเสมอไปหนึ่งเกมคือเกมที่เสมอกับยูเวนตุสสี่ประตูต่อสี่ครับแต่สองเกมหลังสุดมาเนี่ยนะครับในทางด้านของอินเตอร์มิลานสามารถทำผลงานได้ดีชนะเอมโปลี สามศูนย์ นะฮะแล้วก็เวเนเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับส่วนในทางด้านของอาร์เซนอลครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดทุกรายการครับเก็บชัยชนะมาถึงสองเกมหลุดเสมอไปหนึ่งเกมและก็แพ้ไปสองเกมครับเกมที่แพ้แพ้กับในทางด้านของบอร์นมัธครับและมาชนะในทางด้านของชัตตาโดเล็กครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเสมอริเวอร์ สองสอง และก็ชนะเบสตัน สามศูนย์ นัดล่าสุดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับและต้องบอกได้เลยว่าอินเตอร์มิลานวันนี้ครับจะอยู่ในรูปเกม สามห้าสอง ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าในทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับไม่มีรายงานแข้งที่ได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดนะครับและก็ยังคงเชื่อว่าวันนี้น่าจะสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับส่วนในทางด้านของอาร์เซนอลจะอยู่ในรูปเกม สี่สามสาม ครับวันนี้เนี่ยคือเจ้าบ้านเนี่ยมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วสำหรับในทางด้านของอินเตอร์มิลานและคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลมาเยือนอินเตอร์มิลานเนี่ยเดิน press แน่นอนครับและผมเชื่อว่าอาร์เซนอลรู้สึกว่าจะกระตุกหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอร์มอาจจะกระตุกหน่อยอาจจะทนในทางด้านของอินเตอร์ไม่ได้หรือไม่ครับโดยส่วนตัวผมในใจชอบที่อินเตอร์มิลานครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับขอยึดใจเทใจไปอยู่ในทางฝั่งของอินเตอร์มิลานแล้วกันครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับน่าสุดมันเช่นกันครับสำหรับในทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกจะเตะในเวลาตีสามเช่นกันครับ บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันเปิดบ้านรับการมาเยือนเบนฟิก้าจากโปรตุเกสครับและต้องบอกได้คำเดียวเท่านั้นครับผลงานในการเคยเจอกันมาถ้านับย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมันเป็นในทางฝั่งของเบนฟิก้าที่พ่ายให้กับในทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกทั้งสองเกมติดเลยครับเกมแรกเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเบนฟิก้าแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก สี่ ประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นต่อมาวันที่ สาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับบาเยิร์นมิวนิกชนะเบนฟิก้า ห้า ประตูต่อ สอง ครับคู่นี้เนี่ยถ้าถามว่าเราพูดกันก่อนเกมอาจจะเอนไปทางด้านของเพดานบนเต็มเวลาได้ไหมผมมองว่าได้ครับบาเยิร์นมิวนิกช่วงนี้ผลงานดีครับห้านัดหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมหลุดแพ้ไปเกมเดียวคือเกมที่แพ้ให้กับในทางด้านของบาร์เซโลนาครับสี่ประตูต่อหนึ่งสำหรับเบนฟิก้าผลงานดีเช่นกันห้านัดหลังสุดทุกรายการเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมหลุดแพ้ไปเกมเดียวแพ้กับในทางด้านของเฟเยนูร์ดครับและต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เนี่ยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทิ้งในทางด้านของแฮร์รี่เคนยืนหน้าเป้าครับและหวังว่าเบนฟิก้าเป็นบอลเดิน press ตีบอลทางริมเส้นเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับด้วยสถิติเราอิงจากรูปเกมตามความเป็นจริงยังคงมองว่าในทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแข็งแกร่งกว่าเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับอย่างไรก็ตามครับสองคู่ที่ได้กล่าวมาครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของอินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซนอลให้มองที่อินเตอร์มิลานและบาเยิร์นมิวนิกเจอกับเบนฟิก้าให้มองที่บาเยิร์นมิวนิกครับเพราะฉะนั้นครับในครอบครัวเราเนี่ยนะครับยังจัดสรรคู่อื่นไว้ให้ครับใครที่อยากจะเปิดใจไปอยู่กับผมในโกดังฟุตบอลไปเป็นครอบครัวเดียวกัน แอท พี เค เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่